ลานางเอ้ยเพิ่นว่าใจประสงค์ส่งกางเกงก็ได้ซื้อนุ่งตัวละนางใจประสงค์นัดน้องนั่งลาพี่จังมาพี่แล้วเพิ่นว่า เอาซิมนี่อนครูคีรีของผู้ขาขอกราบสวัสดีนะครับพี่น้องชาว YouTube และกา เอฟ ซี เพื่อสู่คุณทุกคนครับยินดีต้อนรับพี่น้องมาไปสู่คุณทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวอุบลรถไถซิ่งนะครับ เอาคลิปนี้เปิดมาแบบเป็นพญาเลยครับพี่น้องเอ้ย เอา เบิ้งไอ้นุ่มเวทแดงครับพี่น้อง ยองดินตมล่ะ โอ้ เฮ็ดไปแนวได้บ้านนี้ เอาครับนางงานชั่วโมงครับ ชั่วโมงละเจ็ดร้อย กับเจ้าฟอร์ด หกหกหนึ่งศูนย์ครับ โอ้ โอ้ สูดได้ละบาดนี้อาจารย์ด้วย มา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  โอ้ย ควนตรวจตรวจ อย่าไปย่อท่อมันอาจารย์พังมันเข้าไปอีก มันสิจมลงไปจังไดคง ล้อมันมีลมอยู่แม้มันสิลอยขึ้นตัว แต่แต่ลูกโป่งเป่าลมใส่มันก็ยังลอยไหม นั่นแล้วพี่ล้อจันจันบานขี้ตมสาสิคุ้มตา โอ้ใบมีดมันใหญ่ดีเดี๋ยววะ <laughs> เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ประมาณเจ็ดฟุตครับ สองเมตรสิบเซน แมนบ่แมนอยู่นะ อ้าวหันมาวันบกมองแพนคือเก่าคือเดิม แม่มันนี่บานนี่ เอา โอ้ยเห็ดไปจังไดอาจารย์เลย มองไหนล่ะมองมันสีแล้วฮะนี่ มันก็เป็นตมไปเบิด บ่ได้ไถบ่ได้เถยดอกหน้าพันนี่เอาเขามาวี่ใส่รถ ไถก็จักผู้ใดสิมาไถให้ มันสิจำ บักกิ้งล้อรถผู้นี้เขาแม่น เอล สามหกสี่ศูนย์แม่เทื่อที่ ไล่ได้เสมอกัน เออยองมาอีกอาจารย์ เออคันเร่งสเต็ปยำแม่งซ่อน สุดยอดเถอะวะ โอ้ย ขี้ต้มแกงแก่แกงยัน เออยองมาอีกแล้วครับ ย่างก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยคนลมแม่ รถแล่นเสยอยู่ สิเดียวล้อใส่ขาแล่นไปขึ้นรถนี่ว่าจักต่อไป บักกิ้งนามาขี่ข้านแท้หมูหันอมล้อมอมล้อมอยู่บ่หันไว้เพิ่นหานี่ ลุยลุยไปวัน หอยผานสามสั้นว่าแม่นดากแม่งอดคือเก่า โอ้ยลูกพี่มึงสิจักอยู่บ่ละเท้าเอ้ยว่ามึงมาเล่นขี้ตม เกิด โอ้เอา โอ้มันแห้งอีหลีตัวนี้ ฝนตกแล้วก็แป้นปุยรวยปานมันบ่ตกเบิ่งหัน โอ้เสียงทอแม่งไปตอนซ่อนเด้ อยากเอาหูฟังไปเสียบแล้วก็เสียบฟังผู้เดียวเบิ่งเด้ โอ้ยมันใส่มาคักมาเนี่ยอาจารย์ ปฏิบัติสวดฮอดตาไฟ รถคันนี้ครับบ่บ่มีตาไฟไหมพี่น้องเอ้ย เจ้าน้อยมันสิจำกองให้ดีสิว่าจังซั่นบ่ มันเหมียนอยู่บ่ล่ะหัวหน้ามันเป็นตะเก็บการเก็บงานให้เพิ่นแล้วอยู่บ่ล่ะเดี๋ยวนี้ ยากนำเขาแท้เด้ครับบ่เปลี่ยนก็ได้ห่ามันนี่ <laughs> ผู้เขาขับเขายังบ่จมบ่ควบ โอ้โอ้ ห่วยอาจารย์ก็แน่นอนเถอะวะ <laughs> บ่มีสิทธิ์หยุดนะว่างั้นนี่ขนาดยกใบมีดขึ้นสุดแล้วมันยังบ่อยู่อยู่ ใครตัวมันบ่หยุด ปั่นลงเลยครับบางหัน แต่ข้าวคลิปไดนอ โอ้ยคลิปเขาด่าหลายๆนะพี่น้องเลย ไอ้นุ่มเบ็ดแดง ล่อสิจมครับเพิ่นเพิ่นก็เลยย่ำขาดปั่นลงเพราะว่ามันมีรถดึงขึ้นครับ คนด่าว่าสันว่าขับบ่เป็น เขาแหงจักว่าหมวดสิไปไทยสิเอารถตกลม มันแหงเฮ็ดลงให้เบิ่ง อันคือจังสีครับเพิ่นมาขั้นเดียวบ่กล้าเฮ็ดลมเลยที่ล่ะ ถ้าจอดปั้นมังหันก็เรียบร้อยครับลงคือกันเอาไว้จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เบาบนรถไถซิ่งน้ำแน่กันเลยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก็แล้วพี่น้องสวัสดีครับผม